สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า
พวกเราเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ทำงานหนักแทบตาย ได้เงินเดือนก็ดี ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่กลับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย มันไม่มีความสุขเลย มันเหมือนกับว่าชีวิตของเราเนี่ยกำลังหมุน แต่ไม่รู้หมุนไปเพื่ออะไร ทุกวันก็ยังเหมือนเดิม เหมือนวงล้อที่หมุนไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมาย และนี่แหละครับ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทำงานหลายคนในยุคนี้นะครับ เราอาจจะโฟกัสแค่ความสำเร็จ แต่ลืมไปว่ามันต้องมีความสุขระหว่างทางด้วยนะครับ งั้นวันนี้ผมอยากจะมาชวนพวกเรานะครับ มาลองดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงรู้สึกไม่ เขาเรียกว่าไม่มีความสุข ทำไมเรายังรู้สึกเหนื่อย ทั้งๆชีวิตมันก็ไปได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งทฤษฎีหนึ่งที่จะสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนก็คือมันเป็นวงล้อแห่งความสุขนะครับ มันมีสี่แกนของวงล้อแห่งความสุข ซึ่ง4แกนเนี้ยมันไม่ใช่แนวคิดล่องลอยเชิงปรัชญาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันคือ framework นะ ที่ใช้ได้จริง แล้วถ้าเราฟังดูดีๆ ลองคิดตามกันไป แล้วเราเอาไปทำดูนะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสร้างความสุขแบบยั่งยืนได้จริงๆ และสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือไม่ได้หมายความว่าต้องทำอะไรใหญ่โตนะ แค่ลงมือทำเปลี่ยนวิธีการแล้วก็ทำกิจกรรมเล็กๆทุกวันเนี่ย เราก็สามารถมีความสุขในแบบฉบับของใครของมันได้ หรือแบบฉบับของตัวเองได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 4 แกนที่สำคัญเนี่ยของวงล้อแห่งความสุข แต่ละแกนเนี่ยมันคืออะไร และมันเป็นอย่างไร แล้วเราจะอยากจะมีความสุขในแต่ละแกนมันต้องทำอย่างไรนั่นเองนะครับ เรามาดูกันกับเรื่องแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะ 4 แกนของความสุขเนี่ยนะครับ 4 แกนสำคัญของเรื่องนี้นะครับ วงล้อแห่งความสุขมันจะมี 4 ตัว ตัวแรกก็คือ mindset นะฮะ ตัวที่ 2 ก็คือ purpose ตัวที่ 3 connection นะฮะ ตัวที่ 4 ก็คือ health นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีละตัวก็แล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกก็คือ mindset นะฮะ วิธีคิดเขาว่าอย่างนี้นะ วิธีคิดมันคือพื้นฐานของความสุขนะครับ ถามว่าจริงไหม วิธีคิดคือพื้นฐานของความสุข จริงไหม จริงนะ ผมว่าอย่างเรามองปัญหา ถ้าวิธีคิดเรามองปัญหา มีทางแก้ เชื่อว่ามีทางแก้แน่ๆ มันก็มีความสุขไปอีกแบบ แต่ถ้าเรามองว่า เรามีปัญหา เราต้องแย่แน่ๆ <laughs> มันก็เป็นความทุกข์แล้วนะครับ ชีวิต ไม่ได้เปลี่ยนตอนเรามีเงินเพิ่มนะครับ แต่ว่า มันเปลี่ยนตอนเราคิดต่างจากเดิมนั่นเอง เหมือนที่ผมยกตัวอย่างอะ ครั้งหนึ่งในชีวิตมันก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะ เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้รับการโปรโมทได้เงินเดือนมากขึ้น แต่มันก็รู้สึก ไม่ได้เติมเต็ม ความสุขใดๆเลยอะ เราก็ยังรู้สึกว่างเปล่าในลักษณะที่ว่า เอ๊ะ พอมันได้แล้วอะ มันไม่ได้รู้สึกดีใจอะ แต่มันกลับรู้สึก นึกไม่ออกว่าแล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อไปอย่างเงี้ย นะครับ เขาถึงบอกว่า ความคิดของเรานี่แหละ มันจะทำให้เราเห็น ว่าความสุขในแบบฉบับที่เราต้องการคืออะไร อย่างของผม ที่ผมเจอกับตัวเองเนี่ย เห็นชัดเจนเลยว่า ในวันที่เรา ทำงาน ถึงจุดหนึ่งนะครับ ประสบความสำเร็จแล้ว มันไม่สนุก มันไม่ฟิน มันไม่แฮปปี้เหมือนตอนที่เราเคยสำเร็จมาในอดีตในเรื่องของการทำงาน แล้วผมก็มานั่งหาตัวเองว่าจริงๆสุดท้ายเนี่ย เป้าหมายของผมคืออะไรกันแน่เฮ้ยครอบครัวว่ะ อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำเว้ย เราทำงานให้คนอื่นมา20กว่าปีแล้ว ถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องทำให้ตัวเองบ้าง เพื่อจะได้มีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของผมนะ แต่ถ้าเรามองว่า เรื่องของเรานะครับ วงล้อแห่งความสุขของเราในแกนแรกเนี่ย เราก็ต้องมากระเทาะตัวเองก่อนเนาะว่า เอ๊ะแล้วเราจะมีวิธีคิดแบบไหนที่จะทำให้เป็นพื้นฐานของความสุขได้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้เลยก็คือ เริ่มต้นจากการเขียน3สิ่งที่เรา อยากจะขอบคุณนะครับ นะฮะในทุกๆเช้าหรือทุกเย็นก็ได้อะไรเงี้ย คือคนญี่ปุ่นเนี่ย ใช้เทคนิคนี้เยอะนะครับเขาจะขอบคุณนู่นนี่นั่นไปเรื่อยตอนแรกผมก็ดูรู้สึกว่ามันตลกหรือเปล่า แต่พอเห็นได้ลองทำ อารมณ์ดีนะ เราขอบคุณในสิ่งที่ นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเนี่ย นะครับทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรา สดใสในแต่ละวันนะฮะ เขียน3สิ่งนะครับ ที่เราต้องขอบคุณหรืออยากขอบคุณทุกวัน แล้วก็หันมาโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ เช่น งานที่อยู่ในมือนะครับแทนที่จะบ่น เรื่องเจ้านายเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องนู่นนี่นั่น คือบ่นได้แต่บ่นแล้วมัน ไม่ได้แก้ปัญหานะ ยังไงก็ต้องลงมือทำอยู่ดีนะครับ แล้วเวลาเจอปัญหา ให้ถามตัวเองว่า คนอื่นเขาเจอมาแล้วเนี่ย เขาแก้ยังไงนะครับ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเจอปุ๊บก็ กูแย่แน่เลยไม่เอานะครับ แล้วทุกๆครั้งนะคนอื่นเขาแก้ยังไงเนี่ยมันเป็นแนวทาง ที่ทำให้เราได้รับโอกาสนะเพราะถ้าเราแก้ได้เอาละเว้ยนี่แหละมันก็จะทำให้เราดูดี นะฮะแล้วก็มี visibility มากขึ้นคนเรานะครับคนจะเห็นคุณค่าก็ต่อเมื่อ รับมือกับปัญหาได้นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเข้าเป้าแน่นอน ลองมาดูตัวอย่างนะฮะสมมุติเราเจอเพื่อนเนาะแทนที่เราจะอิจฉาเพื่อนของเราว่าทำไมเขาได้เงินเดือนมากกว่าเราเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นว่า ตอนนี้ก็ ดีใจกับเขานะที่เขา ได้เงินเดือนแล้วก็ก้าวหน้ามากกว่าเรา ตอนนี้เราก็ โชคดีที่ยังมีงานทำ เราน่าจะต้อง หันมาเรียนรู้จากเขาดีกว่าว่าเอ๊ะเพื่อนเราคนนั้นเขาทำได้ยังไงเขามีเทคนิคอะไรที่ทำให้ไปได้ไวเอ๊ะเราจะได้ทำบ้างนะครับ ความสุขนะครับ ในท้ายที่สุดผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะคนอื่นนะครับ แต่มันคือ การที่เราดีขึ้น ในทุกๆวัน นะฮะไม่ต้องเยอะนะครับแต่ดีขึ้นในทุกๆวันนั่นเอง ไปกันต่อนะครับ กับวงล้อที่2 Purpose นะครับก็คือจุดมุ่งหมาย ที่ทำให้ ชีวิตของเราในทุกๆวันมีความหมาย คือในท้ายที่สุดมันก็ต้องไปมีเป้าหมายถ้าไม่มีเป้าหมายชีวิตในแต่ละวันมันก็ไม่มีความหมายเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ทำไปเพื่ออะไรนะครับงั้นคนที่ตื่นมาด้วยเหตุผลเนี่ย มักจะเป็นคนที่ไม่หมดไฟไปแบบง่ายๆนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูบ้างก็ดีนะครับว่าไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปเพื่ออะไร ลองตั้งเป้าหมายให้มันเชื่อมโยงกับคุณค่า ในจิตใจและในสิ่งที่เราทำในแต่ละวันด้วยนะ เช่นถ้าเราอยากสร้างผลงานที่ดีมีประโยชน์ต่อคนอื่น มันอาจจะดีกว่าทำงานเพื่อให้ได้โบนัสนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากสร้างผลงานที่ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงานและคนอื่นๆเนี่ย ในท้ายที่สุดโบนัสมันก็จะมากขึ้นเองเพราะเรามุ่งเน้นที่ ผลลัพธ์ผลงานที่ดีต่อคนอื่นนะครับการตั้งเป้าหมายเนี่ย ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่บอกได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ ตั้งแล้ว ไม่ work นะฮะ ทำสิ่งเล็กๆที่มันเติมเต็มความหมายเช่นการให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะครับการแบ่งปันสิ่งดีๆเนี่ย มันจะทำให้ออร่านะครับความเป็นบวกที่เราส่งออกมา มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของเรา ดูดีแบบไม่ต้องกังวลเลย นะฮะ ทำงานให้สมอง active บ้างนะครับด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันนะครับ ไม่ต้องเยอะ เล็กๆน้อยๆ 10-15 นาทีก็พอนะครับ คนที่เบื่องานนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้เบื่องานจริงๆหรอก แต่ว่าบางทีอ่ะมันอาจจะรู้สึกเบื่อเพราะว่า ลืมไปว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่รู้ไง หรือเชื่อมโยงไม่ได้ว่าทำไปเพื่ออะไร ดังนั้นถ้าเราแค่กลับมาทบทวนนะครับว่างานของเราเนี่ยที่เราทำอยู่มันมีผลกระทบเชิงบวกต่อใครบ้าง แค่นี้มันก็ทำให้เราเนี่ยมีไฟกลับมาได้แล้วนั่นเองนะครับ ไปกันต่อกับวงล้อที่3นะครับ ก็คือเรื่องของ connection นะฮะ ความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย เขา เหมือนกับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นรถนะ ก็เหมือนกับติดเชื้อติดเทอร์โบอ่ะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าความสัมพันธ์เราดี กับในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับ มันก็เหมือนชีวิตติดเทอร์โบนะฮะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ย มันมีองค์ประกอบจากการได้รับการสนับสนุนจากความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับ รวมถึง พวก passion พวกไฟต่างๆนะครับ ที่เรา แสวงหาเนาะ อยากได้แรงบันดาลใจอะไรต่างๆ คนรอบตัวที่เรามีเนี่ยนะก็ช่วยเราได้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ บางทีเนี่ยการขอบคุณ เพื่อนร่วมงาน ที่เขาช่วยเราในเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ มันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วการให้คนอื่นรู้สึกดีกับเราด้วยการขอบคุณเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ นะฮะ หรือจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่มันลึกซึ้งกว่านี้ ในบริบทของการเห็นอกเห็นใจนะครับ แทนที่จะคุยทั่วไปสบายดีไหมกินข้าวหรือยังเนี่ย เปลี่ยนมาเป็น ช่วงนี้ เหนื่อยไหม มีอะไรให้เราช่วยไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็รู้จักฉลาดใช้ชีวิตบ้างนะครับ คนไหนที่มัน toxic นะครับ คนไหนที่ชอบบ่นชอบนินทานะฮะ ห่างๆบ้างก็ดี เลือกอยู่ใกล้ คนที่ให้พลังงานบวกกับเรานะครับ เพราะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้คนที่ ปล่อยพลังงานลบเรื่อยๆเนี่ย ตัวเราเองก็จะดูดซับพลังงานเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัวนะครับ เราสามารถ ทำ บรรยากาศการทำงานให้ดีได้นะครับ ช่วยได้ ช่วยเพื่อนร่วมงานได้ เช่น หลังจากการประชุมที่มัน เคร่งเครียดนะครับ ก็อาจจะชวนเพื่อนๆไปดื่มกาแฟนะครับ เพื่อคุยเรื่องอื่น เรื่องชีวิต เรื่องส่วนตัวบ้างนะครับ เรื่องอนาคตบ้างก็ได้ บางทีไม่จำเป็นต้อง คุยเรื่องงานเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ผมเชื่อเสมอว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ย ไปได้ไกล และอยู่กับสังคมนั้นๆได้นานนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องลงทุนเหมือนกันนะ ไปกันต่อนะครับ กับวงล้อที่ 4 วงล้อสุดท้ายก็คือ health ร่างกายสุขภาพร่างกายคือพื้นฐานของทุกอย่าง เขาว่าอย่างนี้นะครับ สุขภาพเนี่ย ไม่ใช่รางวัลของการมีชีวิตที่ดีนะครับ แต่มันเป็นต้นทุน ที่ทำให้เราเนี่ยยังสามารถเดินหน้า แบบ มีชีวิตที่ดีต่อไปได้นะครับ สิ่งที่เราควรให้ความสัมพันธ์กับสุขภาพร่างกายก็คือเรื่องของการนอนนะ เรื่องของจำนวนชั่วโมงในการนอนเนี่ยผมไม่อยากจะแตะแล้วกันผมเน้นเรื่องของ คุณภาพ ของการนอนดีกว่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการ ออกกำลังกายนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ได้ จะเดินจะอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ร่างกายมันเกิดการขยับมีมูฟเมนต์บ้างนะครับ แล้วสมองเนี่ยชอบมากนะครับ ถ้าเกิดร่างกายได้มีการขยับเขยื้อน ใครนะครับที่มีปัญหา ไอเดียตีบตันคิดอะไรไม่ออก แก้ปัญหาอะไรไม่จบไม่สิ้นสักทีอย่างเงี้ย ลองเปลี่ยนจากการนั่งคิดนะครับ เป็นเดินคิดนะฮะ มันจะดีขึ้นนะครับ และควรจะต้อง ออกกำลังกายสมอง ให้สมองได้มีโอกาสรีเซ็ตบ้างนะครับ การอยู่นิ่งๆนะฮะ ทุกๆช่วงของการทำงาน 1 ชั่วโมงนะครับ โดยไม่ต้องดูมือถืออย่างเงี้ย สัก 3-5 นาทีก็ช่วยได้เช่นกันนะครับ เรื่องของการกินต้องกินอาหารที่ดี อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ และอย่าลืมหาเวลาปลีกวิเวกนะครับ เพื่อชาร์จพลังงานให้กับตัวเองด้วยนะฮะในแต่ละวัน เขาถึงบอกว่าการให้เวลากับตัวเองอ่ะหรือให้ตัวเองได้รู้สึก ควบคุมชีวิต ในเวลาสั้นๆได้บ้างเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะนะฮะ งั้นถ้าเราเหนื่อยล้าไม่มีสมาธิหรือหงุดหงิดง่ายนะครับ เนี่ยคือสัญญาณเบื้องต้นละที่มัน เตือนเราแล้วเราว่า พักบ้าง นะฮะ แล้วเดี๋ยวพอพักสั้นๆ ทำได้เรื่อยๆนะครับ สมองเราจะมีความสามารถในการช่วยเราจัดการปัญหาต่างๆ ให้กับเราได้เองนะครับ โดยสรุปนะครับ บทสรุปนะครับ วงล้อแห่งความสุขนะฮะ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องหมุนให้เร็วนะครับ แต่มันต้องหมุนให้ครบทุกแกนนะฮะ ทั้ง 4 เรื่องไม่ว่าจะเป็น mindset purpose connection แล้วก็ health นะครับ นะฮะ อยากจะถามพวกเราเหมือนกัน ตอนนี้ เราอะคิดว่าแกนไหนของเรานะแย่ที่สุด บางที แกนนั้นแหละ ก็คือแกนที่เราจะต้องเริ่มต้น เอามันกลับมาให้มันอยู่กับที่กับทางอยู่กับร่องกับรอยนะครับ ก็ ลองแชร์กันมาได้นะครับ บางทีในแต่ละแกนเราอาจจะมีวิธีที่ ดีกว่าที่ผมเอามาเล่าให้ฟังก็ได้นะฮะ และวิธีที่ดีกว่านี้แหละก็อาจจะช่วยให้คนอื่นเนี่ยสามารถเอาไป apply เอาไปประยุกต์ได้เช่นกัน อยากจะให้พวกเราเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ
สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มองไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน